สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาทำแกงป่าปลาทูกันนะครับ เราจะทำกันแบบง่ายๆนะครับ ซื้อพริกแกงมาละลายใส่น้ำแล้วก็ต้มให้เดือด จากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลาเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ชุดผัดเผ็ดก็จะมีกระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดครับนี่เราซื้อมา ยี่สิบ บาทจากตลาดนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่น้ำปลากะปิผงชูรสแค่นั้นเองครับสามอย่าง วันนี้ที่ร้านพอดีมะเขือเปราะหมดเราก็เลยใส่ถั่วฝักยาวแทน อันนี้ก็เป็นใบยี่หร่ากับใบกะเพราครับ พอใส่ปุ๊บความร้อนความฟู่มันจะขึ้นมาที่หัวเลยนะฮะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ โอ้ย ตอนนี้กลิ่นมันตีขึ้นจมูกอย่างมากเลยครับ ผมว่าตักใส่หม้อแล้วไปทานกันที่สวนดีกว่าครับ ช่วงนี้อากาศดีมากเลยที่ร้าน แล้วว่างๆมาเจอกันหรือจะมาวันนี้เลยก็ได้ ออกรถมาเลยฮะ เจอกันที่ลาดพร้าวร้อยเจ็ดดลใจไก่ย่างของเรานี่เองฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ดลใจไก่ย่าง
ลาดพร้าวร้อยเจ็ดแยกสิบสอง ลาเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ